ช่อง Peggie Kitcat นะคะทุกคนอ่าวันนี้มาอยู่กับเป็กนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ในเกม Catalog Avatar นั่นเอง อันนี้จะเป็นสิ่งที่เพื่อนเราถามมาตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะบอกนั่นก็คือ ทุกคนจำได้ไหมเวลาสมมติว่า เนี่ยอย่างสมมติว่าเราใช้อันนี้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวดูนะคะ สมมุติเราเป็นรถใช่ไหมทุกคน ถ้าเราเป็นรถอะเราก็ต้องวิ่งเร็วใช่ไหมแต่เพื่อนเราบอกว่าถ้าไม่ถ้ามันไม่มีสปริงมันก็จะวิ่งเร็วไม่ได้ สปริงเอามาจากไหนมาเรามาดูกัน อันนี้นะ สมมุติใครที่เล่นในคอมหรืออะไรเลย เลื่อนมานะคะ ตรงนี้เลยเลื่อนมาเลื่อนมาให้หมดเลย เลื่อนมาให้ถึงตรงที่เป็นคำว่าเกียร์นะคะคำว่าเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้เลย อ่า ทุกคนมันก็จะมีให้เลือกหลาย ๆ อันแบบนี้นะคะ มันสมมุติเราหาไม่เจอใช่ไหมก็พิมพ์ไปเลยว่า Magic Carpet นั่นเองมันก็จะขึ้นมานะคะ คือตอนนี้เราแบบว่า โอเค อุ้ยอุ้ยอ่า ทุกคนเรามาพิมพ์กันว่า Magic ก็พิมพ์แค่คำว่า Magic ก็ได้ทุกคนมันก็ขึ้นแล้วแหละ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่เราจะเอานั่นเอง เอากดออกเลยทุกคน นี่ทุกคนพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ใช้อย่างนี้เลยขึ้นนะคะ ได้แล้วทุกคนแบบนี้เลย ทุกคนนั่นคือ เอฟ ซี เราหรือเปล่าทำไมถึงมายืนอยู่ใกล้เรา นี่ทุกคนอ่ะแบบนี้นะคะ ทุกคนอยากได้อะไรก็เข้าไปที่เกียร์อ่ะทุกคนอย่างต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คืออ่ะทุกคนมีคนมา อย่าบังเราสิโอเค ทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเดินเร็วโดยที่ไม่ใช้ Magic Carpet นะคะ ทุกคน ให้มาตรงนี้เลย มันก็จะเป็นตรงแบบว่า setting นั่นเอง ทุกคนอันนี้สมมุติว่าเราไม่อยากให้ใครมา copy เราใช่ไหมเราก็กดไปตรงนี้เลย อันนี้คือเราปรับให้มันเป็น friend ก็คือเหมือนคนที่ก๊อปได้คือเพื่อนเรานั่นเอง ส่วนคนอื่นไม่สามารถก๊อปได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้ใครก๊อปได้เลยก็เปลี่ยนเป็น no one แบบนี้เลย ส่วนใครอยากให้เราแบบว่าเดินเร็วมากๆนะคะ ก็เนี่ยทุกคนเห็น speed ตรงนี้ไหมเดี๋ยวเราทำอะไรให้ดูทุกคน นี่ทุกคน speed ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ speed ตรงนี้เลยแล้วก็เพิ่มไม่เป็นแบบว่าจะเป็นร้อยหรืออะไรเลยก็ได้นะคะ ทุกคนอ่าทุกคนมันเลื่อนไม่ได้ โอเคได้แล้วค่ะ เปลี่ยนให้เป็นร้อยแบบนี้นะแล้วก็กดออกโอเคไปทุกคนมันก็จะวิ่งเร็วซิ่งๆแบบนี้เลยโอเค ทุกคนเราสามารถวิ่งจนตก map ได้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้โอเค ทุกคนสมมติไม่อยากให้มันวิ่งเร็วแล้วมา เปลี่ยนให้ speed นะกดตรงนี้เลยไอ้ตรงเครื่องหมายตรงนี้มันก็จะกลับไปเป็นสิบหกเหมือนเดิม เย้ทุกคน อันนี้เรามาสอนแล้วนะ ใครสมมุติว่าเพื่อนคนไหนอยากให้สอนก็จะสอนให้นะคะในสิบหกเหมือนเดิมแล้ว แต่จะบอกว่าสมมุติว่าเราเปลี่ยน speed ให้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหม แล้วพอเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งร้อยเสร็จ ถ้าสมมุติว่าเรากดอันนี้ มันก็จะ speed สิบหกเหมือนเดิม อ่าอันนี้จะบอกว่าวิธีนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ วิธีเนี่ยทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเรามีชุดพี่เอกพี่ฝนพี่นิวอะไรอย่างนี้ มีได้ยังไงนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราทำอะไรให้ดู อ่าทุกคนนะจะเป็นชุดของพี่ฝนนะคะ ซี เค เค ไอ ดี นั่นเอง งงใช่ไหมว่าเรามีชุดนี้ได้ยังไง เพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นกับพี่เขานะคะ มีโดยกันอ่ะทุกคนวิธีการเอาให้มีชุดนี้นะคะ กดไปตรงนี้เลยทุกคน นี่ตรงนี้เลยค่ะ Outfit Loader นั่นเอง มาทุกคนกดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีให้ใส่ชื่อตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะทุกคน ใส่ชื่อนะคะ username ของเขาเข้าไปค่ะ สมมุติเราจะเอาของพี่ฝนก็เขียนอย่างนี้เลย R O B L O X นะคะ แล้วก็ใช้ตัว C ตัวใหญ่นะคะ K K แล้วก็ I D แบบนี้เลยค่ะทุกคน กดไปเลย กด enter ไปมันก็จะเป็นหลายๆตัวแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นตัวของพี่เขาเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกัน พี่เขาใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ นี่เราก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่เป็นฟันหล่อๆที่พี่เขาใช้นะคะ ตลกอะทุกคน มีจอร์จอยู่ด้วยนะคะ อ่ะเรามาทำให้แล้วนะสำหรับใครที่อยากได้พี่ฝนหรือพี่เอกหรืออะไรอย่างนี้ เรามาสอนทำแล้วนะ อันนี้เราจะมาบอกสิ่งที่คนรู้น้อยๆนะคะ นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากลับไป อันนี้คือ undo นะคะ กดข้างบนเลย มันก็จะเป็นพวกตัวของเรา นี่ทุกคน อันนี้คือตัวที่เราใช้นะ อันนี้คือสมมติเราอยากจะทำอะไรก็กดตรงนี้เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป แล้วก็กลับกลับกดกลับเข้ามาตรงนี้นะคะ เฮ้ยทำไมเรายังเป็นรถอยู่อ่ะไม่เอาดิไม่เอาไม่เอา ทำซิทำไมเรายังเป็นรถอยู่อ่ะทุกคนแป๊บโอเคกลับมาแล้วค่ะทุกคน อ่ะทุกคนเราก็ทำแบบนี้นะคะ มาเรามาดูอ c เซสซอรี่กัน เรามาใส่อะไรกันดี อันนี้มะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่เอาดีกว่าทุกคน เราอยากได้เห็นหน้ามันอ่ะ เราอยากเห็นหน้า เดี๋ยวเราเพิ่มเสียง เอานี้ไหมทุกคน ฝรั่งก็จะชอบใส่อันเนี้ย เดี๋ยวทำไมชอบมามีคนมามุงเราแป๊บนึงนะ เอิ่ม ไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกัน โอเค ทุกคนเราเดินช้าขอเพิ่ม speed หน่อยนะหนึ่งร้อยละ ไปซิ่งไปเลย อย่างนี้เลยทุกคน กระโดดเลย วิอยากได้อันใหม่ก็กดตรงนี้เข้าไป โอเค มา อันนี้คือตัวที่เรา save ไว้ มาดูตัวของพี่นิวกัน พี่นิวของเรา เร็วเร็วหนึ่งร้อยเลย อันนี้ก็เป็นตัวน่ารักของเราอีกหนึ่ง น่ารักเป้า เห็นยากหน่อยนะ มันจะดูยากหน่อย ทันจิโร่ทันจิโร่เลย ความจริงอันนี้เราไม่รู้เอามาจากไหน แต่เราเห็นเพื่อนใส่อะเลยก๊อปมา ทันจิโร่เดินเร็ว เอาเลยวิ่ง วิ่งแข่งกันเปล่า โอเคทุกคน สำหรับวันนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะ บ๊ายบาย